ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ
มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ซื่อสัตย์เสียสละ อดทน
กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์
ใฝ่หาความรู้หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม
รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทย
มีศีลธรรมรักษาความซื่อสัตย์หวังดีต่อผู้อื่นเผื่อแผ่และแบ่งปัน
เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย
มีระเบียบวินัยเคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักการเคารพผู้ใหญ่
มีสติรู้ตัว รู้คิด รู้ธรรม
รู้จักดำรงตนอยู่โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำ
คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง
ค่านิยม 12 ประการ
แค่คุณเปลี่ยน สังคมเปลี่ยน ประเทศพัฒนา